สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านข้อความจากเขาถึงคุณนะครับ ในวันนี้ผมจะไม่เช็คพลังงานใดๆเลยนะครับ ผมตั้งใจจะอ่าน ความรู้สึกของคนที่มาฟังแรนดอมที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ เขาคนนั้นในพลังงานนั้นนะเขามีอะไรที่อยากบอกคุณบ้างนะครับ มาดูกันว่าในพลังงานนั้น เขาอยากพูดอะไรอยากบอกอะไรกับคุณนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูแรนดอมหนึ่งร้อยหกสิบแปดลองไปฟังพลังงานนั้นดูก่อนนะครับ เพราะในวันนี้ผมตั้งใจจะอ่านพลังงานคำพูดของเขาจากแรนดอมที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ มาดูกันว่าคำพูดใดๆที่เขาอยากบอกคุณบ้าง มาดูกัน ตอนนี้ เรารู้แล้วนะว่า ความรู้สึกของเราอะ มันต้องการอะไร เราว่าทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้วจากความรู้สึกของเรา เราอยากสร้างความสัมพันธ์ เราอยากมีความสัมพันธ์ที่เราจะต้องเป็นฝ่ายรัก เป็นฝ่ายให้บ้างแล้ว ตอนนี้เรารู้สึก ชัดเจนในความรู้สึกหมดแล้วว่าเราต้องการอะไรต้องการสิ่งไหนอะ เรารู้แล้วนะ ว่าเราอยากสร้างความสัมพันธ์หรืออยากมีความสัมพันธ์กับใคร เรารู้แล้วนะว่าเราต้องการอะไร และอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องการ เราว่าตอนนี้เราชัดเจนกับตัวเองที่สุดแล้วในชีวิตของเราที่เราเคยเป็นมาทั้งหมด แต่มันมีสิ่งหนึ่ง ที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันคือคนอย่างเราเนี่ย เราไม่เคยคิดเลยนะว่าเราต้องมาพยายาม ต้องมาคิดถึง ต้องมา โฟกัส กับใครขนาดนี้กับเรื่องใดขนาดนี้ เราเคยคิดว่าตัวเราเองอะอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องพยายามสิ่งใดก็ได้ทุกสิ่งล้วนแต่ต้องเข้ามาหาเราเราไม่เคยคิดว่าต้องไปพยายามหรือต้องไปอยากมีสิ่งใดเลย แต่ณตอนนี้เราอยากมีบางสิ่ง เราอยากทำบางสิ่ง แล้วเราแน่ใจมากๆนะว่าเราจะทำกับมัน เราคิดมาดีแล้วด้วย สิ่งที่เราอยากทำก็คือการขอโอกาส เราอยากเริ่มต้นใหม่ เราอยากขอโอกาส เราอยากเริ่มต้นใหม่มากๆเลย แล้วเราอยากให้เธอให้โอกาสเราด้วย เราอยากให้เธอมอบความเชื่อใจ ความศรัทธาในสิ่งที่เป็นเราอีกครั้งหนึ่ง แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ความอยากของเราอะ เธอจะรับมันหรือเปล่า แต่เราอยากเริ่มต้นใหม่มากๆเลย เราอยากสานสัมพันธ์ใหม่ เราอยากมีความหวังใหม่ๆกับความสัมพันธ์นี้มากๆ แต่อย่างที่บอกอะ เราไม่รู้ไงว่า เราอยาก อยากเริ่ม อยากทำอีกครั้ง แต่เธอยังอยากมีอยู่ไหม ไอ้คำว่าเรา พอที่ผ่านมา เธอพยายาม เธอทำทุกอย่าง เธอยอมเจ็บปวด แต่เราก็ทำร้ายเธอ แต่รู้ไหม ความพยายามของเธอที่เธอเคยทำอะไรบางอย่างให้เราทั้งหมดอะ ไอ้สิ่งนั้นหรือของมีค่าบางอย่างที่เธอทิ้งเอาไว้และเคยทำไว้ให้เราอะ เวลาเรามองมัน เวลาเรานึกถึงมันในสิ่งที่เธอเคยพยายามทำให้กับเรา มันกลับทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เราห่างกันมานานแล้วเนาะ เราห่างกันมานานมากๆ เราไม่รู้ว่าเธอมีใครใหม่แล้วหรือยัง หรือเธอเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปแค่ไหนแล้ว แต่เราก็อยากให้เธอมีความสุขนะ ถ้าเธอมีความสัมพันธ์ใหม่กับใครไปแล้วอ่ะ เราไม่อยากให้เธอ ขาดโอกาสเสียโอกาสกับการเจอคนดีๆ เราไม่อยากให้เธอ อยู่โดดเดี่ยวแบบไม่มีใคร เราปรารถนาเราหวังให้เธอมีใครดีๆสักคน ถ้าเรายังไม่ได้กลับมา หรือยังไม่ได้เจอกัน เราจะพยายาม เราจะแก้ไข เราจะมั่นใจ เพื่อจะกลับมาหาเธอนะ อย่างที่เราบอกถึงเราไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือยังอะ แต่เรารู้แล้วว่าเรามั่นใจเราต้องการใครอะ เราจะมั่นใจเราจะทำอย่างเต็มที่ด้วย เราจะวางแผนอย่างแยบยล เราจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เรากลับเข้ามาในชีวิตของเธอได้ และเราจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนที่สุด ในวันที่เราพร้อม เธอไม่ต้องกังวลนะ เพราะในวันที่เรากลับมา ในวันที่เราตั้งใจและเราวางแผนมันอย่างหนักแน่นแล้วว่าเราจะทำอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย เธอจะมีคำตอบเดียวเท่านั้นคือ yes เธอจะมีคำตอบเดียวเท่านั้นคือรักเรา ถ้าเรายังไม่คิดว่าคำพูดนี้หรือคำตอบนี้จะได้ยินจากปากเธอเราจะไม่ทำ ดังนั้นเราต้องวางแผนให้ดีที่สุด เพื่อให้คำตอบที่ได้จากเธอจากเธอ คือการให้ความรักจากเรา เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ต่อให้ความพยายามของเรา ต่อให้การสู้ของเรา มันจะหาอะไรไม่ได้ มันจะไม่ได้คำตอบจากเธอ หรือเธอจะไม่สนใจแค่ไหนก็แล้วแต่ เราจะไม่ยอมหยุดทำ เราจะไม่ยอมหยุดความพยายามที่ จะกลับเข้ามาในชีวิตของเธอ หรือทำให้เธอรู้สึกกับเราอีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่หยุดความพยายามนั้นเด็ดขาด ต่อให้เธอไม่สนใจไม่ต้องการไม่อยากเห็นเรานะ เราจะมาให้เธอเห็น เราจะพูดให้เธอได้ยิน เราทำทุกอย่างให้เธอยังมีเราอยู่ในสายตา ยังอยู่รอบตัวเธอเสมอ เราจะพยายามจนกว่าเธอจะรักเราได้อีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ต่อให้การให้อะไรบางอย่างจากเราไปหาเธอ มันจะเป็นการที่เราต้องยอมลดอีโก้ตัวเอง ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือยอมทำบางสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็จะทำ เพื่อให้รับความรักจากเธอ เพื่อให้ได้รับความรู้สึกดีที่เธอเคยให้อีกครั้ง เรายอม เพื่อให้ได้หัวใจเธอมา เพราะที่ผ่านมา เราทำร้ายเธอ เราปล่อยให้เธอเจ็บปวด เราปล่อยให้เธอโดดเดี่ยว ปล่อยให้เธอร้องไห้ โดยที่เราเห็นแก่ตัวบางอย่าง ดังนั้นน่ะ ถ้าเราจะพยายามเพื่อเธอ มันไม่แปลกเลย ถึงความพยายามของเรามันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันก็เป็นสิ่งที่เราควรพยายาม เพราะเราเคยปล่อยให้คนอย่างเธอต้องเจ็บปวดเพราะเรา ในอดีตอะ ที่เราเคยแอบทำอะไรลับหลังเธอ และเธอไม่เคยเห็นเลย ไม่เธอไม่เคยรู้เลย เธอรู้ไหมว่าที่เราแอบทำหรือแบบ ทำบางสิ่งที่เธอไม่รู้เลย มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าเราอะ เบื่อ แล้วเราก็อยากเจอสิ่งใหม่ๆ เราอยากได้รับการตอบรับ อยากลองของใหม่ อยากเจอสิ่งใหม่ๆ เราก็เลยไปลอง ไปเสพ ไปทดลองดู แต่รู้ไหมว่าการทดลองของเรา การเริ่มต้นของเราอะ ความรู้สึกมันมาไวไปไวมากเลยอะ พอเราไปลองไปเสพ ไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น มันกลับกลายเป็นว่าเรารอคอยเสมอ เราเติมไม่เต็มเสมอเลยอะ ยิ่งเราไปลองไปเลือกสิ่งใดหรือไปอยู่กับสิ่งใดมา มันทำให้ความรู้สึกของเรามันยิ่งชัดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันว่า ไม่ว่าเราจะมีใครเราไปลองสิ่งใด เธอก็ยังเป็นคนที่สำคัญและมีผลต่อใจไม่มีใครเทียบเธอได้จริงๆ คือคือต่อให้เราไปใช้ชีวิตไปเจอใครมากมายแค่ไหน เธอก็จะเป็นคำตอบของหัวใจอยู่ดี เธอยังเป็นคนที่เรารู้สึกว่ามีความสุขที่ได้อยู่ด้วย มีความสุขที่เห็น ต่อให้เธอบ่น ต่อให้เธอพูดไม่ดีความรู้สึกดีๆมันก็ยังมีอยู่ แต่น่าเสียดายที่ว่า กว่าเราจะรู้สึกเรื่องนี้ หรือรู้สึกว่าเธอคนสำคัญจริงๆอ่ะ เราต้องกลับมาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งถึงรู้ว่าเธอสำคัญ เราอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอมากๆเลย ดังนั้นเราจะอดทนทุกอย่าง เพื่อให้รับความรักจากเธอ แบบที่เธอเคยให้เราเหมือนเมื่อก่อนนี้ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เราต้องพยายามแค่ไหนอะ เราจะทนอะ เพื่อความรักครั้งนี้ และเราจะไม่ปล่อยให้เธอหันหลังเดินจากเราไปอีก เราเองเราก็จะไม่หันหลังเดินจากเธออีกแล้ว เราจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อไล่ตามความรู้สึกเพื่อไล่ตามเธอให้ได้ เราจะไม่ปล่อยให้เธอเดินจากเราไปอีก ไม่ปล่อยให้เธอเดินไปโดยไม่มีเราอยู่เคียงข้างเด็ดขาด เราจะพยายาม แต่บางทีมันก็เหนื่อยนะ เพราะเรารู้ว่าการที่เราจะขอโอกาสเธอหรือการที่เราจะเข้ามาในชีวิตเธอ เธอจะหยิบก็ได้ เธอจะไม่หยิบก็ได้ เธอจะเลือกเราก็ได้ไม่เลือกเราก็ได้ ดังนั้นน่ะ อยากให้เธอรู้ว่าเรารู้สึกผูกพันกับเธอมากๆเลย เราอยากเปลี่ยนแปลงอ่ะ เราอยากให้เธอได้มาอยู่กับเราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน อยากสร้างความมั่นคงไปด้วยกันนะ เราไม่อยากให้มันจบ ถึงเธอจะอยากให้มันจบไม่อยากเริ่มต้นกับเราแล้ว แต่เราอยากเริ่มต้นใหม่จากพลังงานตรงนี้มากๆเลยอะ เราอยากให้มันดีขึ้น เราอยากให้แบบ คำว่าครอบครัว คำว่าคอมมิตเมนต์ คำว่าคนของใจมันเป็นเธออยู่อะ เราอยากเปลี่ยนแปลงพลังงานของการจบเป็นการเริ่มต้นแทนอะ เรารู้นะ ในอดีตที่ผ่านมา เธอใช้ความอดทน แต่เราใช้ความลับ เธอใช้ความอดทน เธออดทนเพราะเราแต่เรามีความลับกับเธอ เราเข้าใจ การที่เรากลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงความเสียใจครั้งนี้ เราอยากให้เธอรู้ว่า เราไม่ได้โกหกนะ แล้วเราก็มั่นใจมากๆเลย เราถึงได้กลับมาเปลี่ยนแปลง มันหมดโอกาสแล้วหรือยัง โอกาสตรงนั้นที่จะมีฉันอีกครั้งเนี่ย มันได้ไหมเธอ ที่ผ่านมาที่เธอพยายามเหนื่อยกับเรา พยายามจะให้โอกาสเรา พยายามจะเริ่มต้นกับเรา แล้วเราไม่อยากทำอะไรเลย เราโคตรเสียดายเลยอะ ที่ในอดีตที่ผ่านมา เธอพยายามเพื่อเรา พยายามเพื่อมีกัน พยายามชัดเจน แต่เราไม่ได้เห็นค่าอะไรมันเลย แต่ในวันที่เธอไม่อยากทำอะ ในวันที่เธอแบบ เหนื่อยกับเราอะ เราเห็นมันสำคัญมากๆเลยกับการกระทำที่ผ่านมาของเธอทั้งหมด แล้วมันชัดเจนในความรู้สึกเรามากๆ ตอนนี้ จากเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดอะ เราแน่ใจแล้วว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแค่ไหนก็แล้วแต่ เราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของเราทั้งคู่ ให้มันกลับมาอีกครั้งให้ได้ การที่เรากลับเข้ามาในชีวิตเธอหรือพยายามจะกลับเข้ามา เราว่ามันไม่บังเอิญหรอกนะ เพราะที่ผ่านมาต่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ความคิดความรู้สึกของเราที่มันมีเธออยู่ในใจมันยังเข้ามาหาเราเสมอๆ ทำให้เราต้องคิดต้องทบทวนอยู่ตลอดเวลา บางครั้ง เรื่องของเธอมันก็วนเวียนมาในความคิดของเราแบบแปลกๆ เราไม่ได้อยากคิดถึงหรอก แต่บางทีมันก็เข้ามาในความรู้สึกทำให้เราต้องคิดถึงเธอ คิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาอยู่เสมอๆ มันนำพาให้เราต้องเจอสิ่งนี้หรือกลับมาแก้ไขเรื่องนี้ เราก็พยายามตามหาคำตอบนะว่า ทำไมเราอ่ะจะต้องมาทำแบบนี้ล่ะ ทำไมเราต้องมามีลงมาพยายามอีกครั้ง ทำไมเราไม่มีชีวิตของตัวเอง เราก็ถามตัวเองเหมือนกันนะ แต่ว่า เราห้ามความต้องการตัวเองไม่ได้ เราก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราต้องมาแบบ มาคิดถึงมาพยายามหรือต้องมา พูดแบบนี้กับเธอ เราไม่รู้ แต่สิ่งที่ทำให้เราปวดหัวขนาดนี้ หรือไม่กล้าขนาดนี้ คือในอดีตเราเคยมีคนอื่น แล้วเธอรู้ไหมว่าไอ้คนอื่นที่เรามีอ่ะโคตรเครียดเลย และไอ้คนอื่นที่เรามีมันทำให้เธอตั้งกำแพงกับเราด้วย ความเจ้าชู้ของเราอ่ะ มันทำชีวิตเราพัง ความมักมากของเราอ่ะ ความรักสบายของเราอ่ะ มันทำความสัมพันธ์นี้พังไปหมด ทั้งที่เธอก็เคยบอกว่าถ้าเราเป็นแบบเนี้ย หรือถ้ายังทำนิสัยแบบเนี้ย ชีวิตเราจะพัง แต่เราก็ไม่เชื่อเธอ แต่ณวันเนี้ย เราเจอทุกอย่างที่เธอเคยบอกเคยเตือนเราหมดแล้วอ่ะ นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่เราหาไม่ได้จากใครนอกจากเธอ เพราะเธอเป็นคนที่พูดความจริงกับเรา โอเค พลังงานมันประมาณนี้นะครับ กับ คำพูดจากเขาถึงคุณนะ ใน อี พี นี้นะครับ ผมขออนุญาตหยิบไพ่อีกหนึ่งสำรับมาว่า คนที่เข้ามาฟัง คำพูดจากเขาถึงคุณในพลังงานนี้นะครับ ครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับคุณ ผมขอเปิดไพ่อีกสำรับอีกสามใบ เมื่อมันทุกข์มาก เมื่อมันเจ็บปวดมากอ่ะ จงเข้มแข็งเข้าไว้ ความทุกข์ไม่ได้ทำให้ใครตาย ความทุกข์ไม่ได้ทำให้ใครแบบไปไม่ไหวหรอกนะ แต่สิ่งที่จะทำให้ทุกข์ที่สุด คือการที่เรา รู้ว่าทุกข์ แต่ไม่ยอมออกมา รู้ว่าทุกข์ แต่ไม่ยอมวางมัน ดังนั้นถ้าอยากสบาย อยากมีความสุข ไม่อยากเครียดอยากทุกข์แบบนี้ จงออกมาจากมัน จงออกมาจากทุกเหตุการณ์ที่ทุกข์ และไม่ต้องสงสัยเลยว่า ชีวิตข้างหน้าจะไปยังไงต่อ จะเป็นยังไงต่อ รู้แค่ว่าปัจจุบันมันไม่ทุกข์ เหมือนในอดีตที่ผ่านมา ก็เพียงพอแล้ว จงอยู่กับปัจจุบัน และจงเชื่อมั่นด้วยว่า รักแท้ของเธอมันยังมีอยู่ รักแท้ของเธอ มันจะเข้ามาในอนาคต บาดแผลในอดีต ความทรงจำในอดีต ปล่อยให้มันหายไปตามกาลเวลา ใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวความเศร้าเหล่านั้นมันจะหายไปเอง และจงเชื่อ ว่าคนที่รักเราที่สุด คนที่เป็นคู่ของเราจริงๆ หนีกันไงก็หนีไม่พ้น เพราะ เราเป็นคู่กัน นี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำและไพ่อยากบอก มีไพ่ King of Swords กับ Queen of Swords ขึ้น คู่ที่ถือดาบใส่กันอยู่ แต่คุณเป็นคู่กัน ดังนั้นบาดแผลในอดีตมันสร้างปมในใจ ของคนในความสัมพันธ์นี้ในพลังงานนี้ทั้งคู่ เมื่อแผลมันลึกทั้งคู่ กว่าที่แผลมันจะเยียวยา กว่าความรู้สึกมันจะกลับมา กว่าความกล้าที่จะมีความสัมพันธ์จะกลับมา มันใช้เวลา ดังนั้นจงมีความสุขกับปัจจุบัน และอย่ายึดติดกับอดีตที่มันทุกข์ใจ อย่าเอาความทุกข์ในอดีตมาเป็นความทุกข์ในปัจจุบันและอนาคต น้ำไหลมาแล้วไม่ไหลหวนกลับ ปล่อยให้ทุกอย่างมันหายไปตามสายน้ำและกาลเวลา และทุกอย่างมันจะดีขึ้น ในไม่ช้า โอเค พลังงานประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ